เวียร์ คัมแบ็กงานหลังหายไปเลี้ยงลูก ดีใจได้เลี้ยงเอง แย้มคุยเพลินลูกคนที่สอง คุณพ่อลูกหนึ่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ คัมแบ็กกลับมารับงานหลังไปช่วยวิกกี้ พีมนยาภรรยาคนสวย เลี้ยงน้องวิริน ลูกสาววัยร่วมหนึ่งขวบอยู่พักใหญ่จนล่าสุดวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกหก พระเอกพ่อลูกหนึ่งเผยว่าเป็นการมารับโปรเจกต์ใหม่ก็รู้สึกตื่นเต้น จริงๆก่อนหน้านี้จบไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์เรียกว่าเป็นการหาทำช่วงอากาศดีๆปลายปี ก่อนหน้านี้หายไปนานมองว่าการกลับมารอบนี้น่าจะเหนื่อยแต่ดูแล้วว่าคุ้มค่า ประสบการณ์ที่อยู่ในวงการมานานพอสมควร พอได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันสนุก เรื่องล่าสุดเป็นแนวใหม่ๆ บวกกับทำกับคนรุ่นใหม่ ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับน้องๆ ก็พยายามเป็นที่ปรึกษารู้สึกกระชุ่มกระชวยไปด้วย รู้สึกว่าน้องใหม่ก็ไม่ได้เก่งอะไรกับที่ต้องร่วมงานกันตนก็จะรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านการแสดงมากกว่า และอีกอย่างได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่ป๊อกปิยธิดาด้วยถือเป็นปรามาจารย์ในวงการ พอถามถึงพัฒนาการของน้องวิรินลูกสาว คุณพ่อคนดังเล่าว่า ก็ดีขึ้นโตวันโตคืนอีกไม่กี่วันก็ครบขวบรู้สึกโตไวมาก ดีใจที่ได้เลี้ยงลูกเองหรือคอย support ภรรยาเลี้ยงลูก ลูกสาวได้ดั่งใจทุกประการ พ่อเริ่มไว้หนวดบ้างแล้ว ส่วนแผนลูกคนที่สองก็คุยกับภรรยาตลอด ว่าถ้ามีอีกคนจะทำยังไง แต่ตอนนี้อยากให้ลูกโตขึ้นอีกนิด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม